สวัสดีครับ ผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่เกดครับ หลายคนครับ คุ้นหูและก็ยังจำแกได้นะครับ ความฝันครับ ส่วนใหญ่ครับ แกจะฝันเห็นไอ้ไข่ และก็ตัวเลขนะครับเนาะ ไอ้ 603 กับ 79 ครับ พี่เกดแกก็ถูกทั้ง 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ทั้ง 2 ตัวล่างครับ งวดพู้นครับ แล้วก็มางวดนี้ครับ ถามว่าถูกไหม พี่เกดตอบเลยครับว่า ไม่ได้ซื้อ ไม่คิดว่าเลขมันจะออกตัวเก่า อันนี้คือคำพูดของพี่เกดนะครับ แกฝันยามใดครับ ฝันเห็นแต่ไอ้ไข่ และก็ไม่คิดว่าเลขมันจะออกตัวเก่า และก็ไม่ได้ซื้อด้วยครับ แต่งวดนี้พี่เกดแกฝันเห็นไอ้ไข่นะครับ ขายบ้านซื้อเลย ขายบ้านซื้อเอาเลย นี่คือเป็นคำพูดของไอ้ไข่ครับ ไอ้ไข่ครับ บอกกับพี่เกดว่าให้พี่เกดนะขายบ้านซื้อเลย ให้ขายบ้านนะซื้อเลขตัวนี้เลย ซึ่งมันเป็นตัวเลขหางประทัดครับ ไอ้ไข่น่ะ เพิ่นเอาเลขหางประทัดมาให้พี่เกดครับ มาให้พี่เกด <coughs> หนึ่ง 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 หนึ่งอย่างนะ หนึ่งแผ่น หนึ่งอันนะครับ เป็นเลขหางประทัดแค่หนึ่งอัน <coughs> หนึ่งอัน แต่มันมีตัวเลข เขียนตัวเลขชัดๆ เลยครับ แล้วก็บอกพี่เกดครับว่าขายบ้านซื้อเลย ให้พี่เกดครับ บังคับพี่เกดให้พี่เกดขายบ้านซื้อเลย แต่คำว่าขายบ้านซื้อเลยนี่คือบ่ได้ขายบ้านพี่เกดใด บ่ได้ขายบ้านของไผใด แต่เพิ่นว่าให้ขายบ้านตรงที่ว่าเพิ่นเอามาให้พี่เกดครับ มันเป็นบ้านของเล่น มันเป็นบ้านของเล่น แล้วก็เพิ่นบอกว่าให้พี่เกดขายบ้านซื้อเลข ไม่ใช่ว่าขายบ้านที่เราอยู่นะ ไม่ใช่ครับ ไอ้ไข่บอกกับพี่เกดว่า นี่ เอาบ้านไปขายซื้อเลข มันเป็นบ้านของเล่นนะครับ ในความฝันนะ ก็ถือบ้านของเล่นมา แล้วก็ยื่นให้พี่เกดบอกว่าให้พี่เกดขายบ้านหลังนี้ซื้อเลข ประมาณนั้นครับ นี่คือความฝัน บ่แม่นว่าให้พี่เกดไปขายบ้านเจ้าของซื้อใด ไม่ใช่ครับ บางเทื่อก็ต้องฟังก่อนครับว่าไอ้ไข่น่ะบอกให้พี่เกดขายบ้านซื้อเลข ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอาบ้านพี่เกดครับไปขาย ไม่ใช่ว่าให้ไปขายบ้านตัวเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นความฝันที่ว่าไอ้ไข่ถือบ้านของเล่นมาให้พี่เกด แล้วก็ให้พี่เกดเอาบ้านของเล่นไปขาย ประมาณนั้นครับ สงสัยเพิ่นจะหยอกกันบอกกันเล่นครับ ฝันยามใดฝันเห็นแต่เด็กน้อย ฝันยามใดฝันเห็นแต่ไอ้ไข่ ทุกครั้งที่ผ่านมาฝันเกี่ยวกับไอ้ไข่แล้วก็ถูกเลขมาเรื่อยๆ ถูกบ้าง สามตัวโต๊ดบ้าง สามตัวตรงบ้าง แกก็ถูกแบบนี้ครับมาเรื่อยๆ เลย ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นดวงของพี่แกครับ งวดนี้ไอ้ไข่ครับ ถือหางประทัดครับมาให้พี่เกด แล้วก็ถือบ้านมาให้พี่เกด เลขหางประทัดครับที่ไอ้ไข่ถือมาให้พี่เกดครับมันเขียนเลขน่ะคือเลข 406-106 แล้วก็ข้างล่างครับเขียนว่า71กับ74 71กับ74นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่เกดแกเห็น มันเป็นเลขหางประทัดครับสีแดงๆเขียนว่า 406-106 แล้วก็ข้างล่างครับเขียนว่า4ไอ71กับ74 71-74ครับเขียนแบบนี้ครับ หรือว่ารางวัลที่1บ่4 4 406 106นะครับเนาะ71-74นี่คือตัวเลข ถามว่าบ้านของเล่นที่ว่าไอ้ไข่ครับเอามาให้พี่เกดนะครับ ฮูบอกครับว่าเป็นบ้านแบบไหน คือพี่เกดครับแกมองแล้วครับว่ามันเป็นบ้านที่ว่าแกคุ้นมาก บ้านผู้ใดเนาะเหมือนเคยเห็นครับ สุดท้ายครับบ้านของเล่นไอ้ไข่ครับที่ว่าถือมาให้พี่เกดขายครับคือมันเป็นบ้านของแม่ของพี่เกดเองครับ แกก็เลยงงเนาะเอ้ามันเป็นบ้านของแม่ข่อยนี่ว่า ไอ้ไข่คือเอาบ้านแม่ข่อยมาให้ข่อยขายเนาะว่าซั่น ก็เลยงงครับแต่ว่ามันเป็นบ้านของเล่นนะ คือผมไม่ได้บอกให้ทุกคนไปขายบ้านซื้อเลขนะแต่ว่ามันเป็นความฝันของไอ้ไข่ ไอ้ไข่บอกว่าเป็นความฝันของพี่เกดแต่ไอ้ไข่เข้าฝันมาบอกว่าให้ขายบ้านอ่ะของเล่น ไปซื้อเลข บางคนอาจจะไม่ได้ฟังเนาะครับเนาะอาจจะประมาณว่าอีหยังเนาะให้ขายบ้านซื้อเลขเนาะไอ้ไข่คือบอกจะทันเนาะคือมันเป็นของเล่นมันเป็นของเล่นนะครับบ้านของเล่นนะ บางคนก็อยากให้ทุกคนฟังครับอยากให้ทุกคนฟังมากๆฟังเยอะๆจังสิครับบางคนอาจจะมาทัวร์ลงพี่เกดอาจจะมาทัวร์ลงผมก็ได้ว่าผมอาจจะบอกบ่เข้าใจแต่จริงคือผมก็พูดให้ทุกคนเข้าใจได้นะครับเด้อมันเป็นบ้านของเล่น ซึ่งแต่ มันเป็นบ้าน ค่อนข้างที่ว่าจะเป็นบ้านของแม่พี่เกดแกก็เลยงงว่า มันเป็นบ้านของแม่ข่อยนี่ว่าหรือว่า จะมีอีหยังเป็นเลขปริศนาบ่ ผมก็เลยถามเผื่อครับว่าบ้านเลขที่ของแม่พี่เกดครับบ้านเลขที่อะไร บ้านเลขที่ของ พี่เกดกับแม่เนาะครับบ้านของเราครับมันจะค่อนข้างที่ว่าอยู่ใกล้ๆกันครับเลขที่กะมันก็เลยใกล้เคียงกัน บ้านของพี่เกดครับ เป็นบ้านเลขที่941แต่ว่าในความฝันคือไอ้ไข่ถือบ้านมาให้นะครับคือมันเป็นบ้านของแม่พี่เกด มันเป็นเลขที่คือ541บ้านเลขที่คือ541นี่คือเลขที่บ้านของ ของแม่ครับ ที่ว่าไอ้ไข่ถือมาครับ ขายบ้านซื้อเลขเลย นี่คือไอ้ไข่บอกพี่เกดครับว่าให้ขายบ้านซื้อเลข ขายบ้านซื้อเลย คือเลข 406-106 ทับ ข้างล่างคือ 71-74 นี่คือตัวเลขที่ไอ้ไข่บอกครับ ไม่ใช่ไอ้ไข่บอกแต่นะ ไอ้ไข่ยื่นเลขให้ มันเป็นเลขหางประทัดนะครับ ถามว่าสวยบ่ มันก็บ่สวยแล้วครับ มันเป็นเลขแปลกๆเนาะ หรือว่ามันเป็นเลขปริศนาบ่ มันเป็นเลขหางประทัด 406106 หรือมันจะมาแบบไหนเนาะ เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับ <laughs> ลองเบิ่ง แต่ว่าตัวเลขครับ ส่วนใหญ่ครับ พี่เกดแกฝันเห็นไอ้ไข่ครับ แกจะถูกเลข 3 ตัวนี่คือบ่อยมาก จะมาเลขปริศนาบ่ บ้านเลขที่ 541 บ่ หรือจะเป็นเลขปริศนาในหางประทัดหรือเปล่า พี่เกดแกก็มั่นใจนะครับเนาะ แกฝันยามไหนคือแกก็ถูกเลขมาตลอดครับ หลายๆคนครับ ถ้าหากว่าเคยฟังความฝันของพี่เกด ลองฟังแล้วก็ลองจดไว้ก็ได้ครับ เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ เปรียบเทียบกับงวดที่จะถึงเนี่ย แล้วก็เปรียบเทียบกับของคนอื่นก็ได้ เผื่อถ้าเราจะมักนำ แต่ว่าไอ้ไข่บอกพี่เกดครับ ไอ้ไข่บอกพี่เกดว่าให้ขายบ้านนะซื้อเลย แต่ว่าเป็นบ้านของเล่น แต่ว่าบ้านของเล่นนะคือมันเป็นบ้านของแม่ หรือก็เลยเป็นปริศนาหรือเปล่าสินะ ความฝันทุกครั้งที่ผ่านมาทำให้พี่เกดได้โชคครับ ถ้าหากว่าทุกคนครับ ถ้าหากว่าได้ฝัน จะมั่นใจในเลขของตัวเองฝันมาก เหมือนกันกับพี่เกดครับ พี่เกดแกฝันลักษณะแบบไหน เกี่ยวกับตัวเลขแบบไหน แกก็จะเล่าความฝันแล้วก็ซื้อเลขตัวนั้นแหละครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าหากว่าเราชอบก็ลองจดไว้ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่ความฝัน ให้ทุกคนครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับโชค ให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ นะครับ ถูกต้อง และก็อาจจะถูกใจ อาจจะถูกเลขรางวัลใหญ่ๆก็ได้ครับผม 16 มีนาคม 67 ครับผม